Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก น่าจะได้เห็นตัวอย่างกันทั่วถึงแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่สร้างจากเกมผจญภัยที่คอเกม PlayStation รู้จักกันดีเรื่องนี้ ว่ากันว่านี่คือเกมที่มีความเป็น cinematic ผสมความเป็นแอคชั่นคุณภาพสูง ทั้งงานภาพและมุมมองที่ละเอียดชวนติดตาม และด้วยความดีงามของ Uncharted นี่แหละครับ ที่ทำให้คอเกมต่างหวังกันอย่างหนักว่า อยากจะให้เกมซีรีส์นี้กลายเป็นหนัง live action จริงๆได้ในสักวัน และหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้ Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลกก็จะได้ฤกษ์พาพวกเราทุกคนกลับสู่โลกของการผจญภัยแก้ไขปริศนาและล่าสมบัติกันอีกครั้ง หลังจากที่พวกเราไม่ได้ดูหนังแนวๆนี้สเกลใหญ่ระดับนี้มานานแล้ว
There are places out there you can't find on any map. They're not gone. They're just lost.
Uncharted ฉบับ live action เป็นเรื่องราวของนาธานเดรกโจรหนุ่มสุดฉลาดและไหวพริบดี เขาถูกเลือกโดยนักล่าขุมทรัพย์รุ่นเก่าวิกเตอร์ซัลลิแวนเพื่อตามหาขุมทรัพย์โคตรมหาสมบัติ ห้าร้อย ปีที่ไม่มีใครเคยเจอ และจากจุดเริ่มต้นของการโจรกรรมง่ายๆ มันกลายมาเป็นการผจญภัยและต่อสู้บู๊ระทึกข้ามทวีป ที่ทั้งสองต้องช่วยกันแก้ไขปมปริศนาที่จะนำทางไปพบกับขุมสมบัติมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านเหรียญ
Both you turn your keys clockwise at the same time.
Thanks a lot. You almost got me killed.
Clockwise, Sully!
Well, it was fifty fifty, so I made a guess.
Clearly.
ครับ นั่นคือพล็อตเรื่องคร่าวๆของ Uncharted ภาพยนตร์แนวล่าขุมทรัพย์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยทีเดียว และหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างหลายคนคงเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับ ว่า Uncharted ฉบับ Live Action นี้ได้ดึงเสน่ห์และเคารพความเป็นเกมด้วยการเติมทุกอย่างที่เป็นจุดแข็งของเกมเข้ามาผสานกับความเป็นหนังได้อย่างสมบูรณ์ลงตัวมากๆและแม้ดูเหมือนว่านาธานเดรกฉบับภาพยนตร์ที่แสดงโดยทอมฮอลแลนด์นั้นจะดูเด็กกว่าในเกมมากแต่นี่มันคือการเล่าย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนานนักล่าขุมทรัพย์ที่เราอาจจะได้ชมภาคต่อกันอีกยาวๆเลยทีเดียว และผมเชื่อว่าด้วยความสนุกที่ได้เห็นจากตัวอย่าง ความมันของแอคชั่นอารมณ์ขันแบบ Black Comedy นี่จะทำให้พวกเราหลงรัก Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลกนี้ได้ไม่ยาก มาพูดถึงในส่วนของนักแสดงกันบ้างครับ สองตัวละครหลักอย่างนาธานเดรกพระเอกของเรื่องนั้นได้ทอมฮอลแลนด์มาเป็นตัวละครสุดสำคัญนี้ และมีมาร์ควอลเบิร์กมารับบทเป็นลุงซันลี่ เพื่อนร่วมผจญภัยที่เปรียบเสมือนอาจารย์ ผู้มีพระคุณและเป็นดั่งพ่อคนที่สองของนาธานเดรก
Who the hell is this?
I'm a friend of Sully's.
Sully doesn't have any friends. I should know I'm one of them.
หน่วยก้านดีไม่ใช่เล่นเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ด้วยภาพลักษณ์ของทั้งสองที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากัน แต่พอมาได้เห็นทั้งคู่ใส่ลูกล่อลูกชน ต่อบทกันแล้วมันกลับดูลงตัวมีเสน่ห์เอามากๆ โดยเฉพาะกับน้องทอมฮอลแลนด์ครับ ที่ก่อนหน้านี้เรามักจะคุ้นชินกับภาพความเป็นนักแสดงหน้าใส แต่ในครั้งนี้นี่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าทอมฮอลแลนด์คือตัวจริงคนหนึ่งของฮอลลีวูดกับการที่เขาก้าวเข้าสู่โลกแห่งหนังแอคชั่นผจญภัยแบบเต็มตัว แน่นอนครับ เราจะได้เห็นทอมฮอลแลนด์โชว์ให้เห็นถึงศักยภาพในการแสดงคิวบู๊แบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นฉากห้อยโหนกระโดดตึก ฉากตกเครื่องบินขนส่งสินค้า หรือแม้แต่ฉากดิ่งมหาสมุทรดำน้ำล่าสมบัติ และการได้เข้าร่วมองคาพยพในความ hype ของ Uncharted ฉบับภาพยนตร์นี้ ทอมฮอลแลนด์ถึงกับเอ่ยปากเองว่า Uncharted ฉบับนี้นั้นมันเปรียบเสมือนลูกผสมระหว่างอินเดียนาโจนและเจมส์บอนด์กันเลยทีเดียว
I'm pretty sure he just threatened to kill me.
Don't touch your ear like that. You look like an idiot.
ครับ นั่นมันหมายถึงเราจะได้เห็นการผจญภัยแก้ไขปริศนา บวกกับคิวบูแอคชั่นชั้นดีที่จะทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นอีกหนึ่งบทของตำนานภาพยนตร์ก็เป็นได้ และมันไม่น่าจะยากเกินไปครับ เพราะงาน live action เรื่องนี้อยู่ภายใต้การปลุกปั้นของผู้กำกับมากฝีมือรูเบน เฟลชเชอร์ที่เคยใส่ความฉกาจให้กับซอมบี้แลนด์มาแล้วทั้งสองภาค บวกกับเคยโชว์แอคชั่นมันดิบกับเวนอมภาคหนึ่งมาแล้ว และครั้งนี้เราเชื่อมืองานศิลป์ชิ้นใหม่ของรูเบน เฟลชเชอร์ได้เลย
How are they gonna get them out of here?
ครับ นอกจากนี้ Uncharted ยังได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมสมทบ ทั้งอันโตนิโอ บันเดรันที่มารับบทเป็นตัวร้ายหลักของเรื่อง ทาติแกเรียลเป็นแบรดด็อก และโซเฟียอาลีเป็นโคอี้เฟรเชอร์ พวกเขาเหล่านี้จะมาแท็กทีมกับทอมฮอลแลนด์และมาร์ควอลเบิร์กเพื่อสร้างตำนานการผจญภัยครั้งใหม่ที่ผมเชียร์เหลือเกินครับ เพราะอยากให้หนัง live action ที่สร้างจากเกมกลายเป็นหนังขึ้นหิ้งชั้นดีสักเรื่องหนึ่ง ก็เอาใจช่วยกันเต็มที่ครับ และถึงแม้จะไม่ใช่คอเกมตัวยง ผมเชื่อว่า Uncharted จะเป็นหนังคุณภาพอีกเรื่องที่ทำให้เราได้ความบันเทิงกลับออกมาได้อย่างสุดคุ้มแน่นอน เตรียมห้อยโหนโจรทะยานล่าขุมทรัพย์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบสอง ไปกับนาธานเดรกและทอมฮอลแลนด์ได้ใน Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก สิบหก กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายนี้ถ้าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย และแน่นอนหนังสเกลใหญ่ระดับนี้ ถ้าจะให้ดูแล้วได้มันเต็มอรรถรสก็ต้องชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ ถ้าหากคุณชอบการทำคลิปของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมหลากคอนเทนต์ดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
Hey, put him down, boys.
What is that thing on your face?
Yeah, puberty's right around the corner, kid. You can grow your own.
Exclusively in cinemas.